สวัสดีครับพบกับบอยครับทีมงานฟอร์ดบานปลายครับออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีครับผมวันนี้นะครับบอยก็จะพามาดูรถรีวิวรถรุ่น XLT นะครับแต่ตัวนี้จะมีความพิเศษกว่าคันอื่นๆนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัว XLT เกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าสิ่งที่พิเศษ กว่ารุ่นรุ่นอื่น หรือว่าแต่งแบบอื่นนะครับมีอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะครับบอยได้ทำการ วายบอดี้ นะครับ วายบอดี้ คืออะไร วายบอดี้ คือทำให้รถมีมิติที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆนะครับอย่างแรกนะครับตัว วายบอดี้ ที่ทำเนี่ยเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับก็คือเปลี่ยนกระจังหน้านะครับชุดหน้าทั้งหมดนะครับกันชนนะครับจะเป็นตัวของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม อ่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็อย่างที่บอกครับตัวกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี สามดวงเนาะแล้วก็กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับกันชนหน้าก็จะมีไฟวิ่งกลางวันด้วยครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับวิ่งกลางวันเป็นตัว C เนาะแล้วก็เอ่อตัวด้านข้างนะครับก็จะมี ครอบไฟหน้าให้นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวแก้มนะครับสังเกตนะครับแก้มตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับแก้มก็จะมีมิติที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับตัวแก้มด้านข้างตัวนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ปกติจะเป็นสีสีโครเมียมสีเงินนะครับก็จะเปลี่ยนใหม่ครับแล้วคิวล้อนี้ก็มากับชุดเอ่อ วายบอดี้ อยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของล้อกับยางนะครับผมก็เอ่อล้อนะครับเป็น Oasis นะครับขอบสิบแปดนะครับใส่กับยาง Monster นะครับขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผม ตัวนี้ใส่แล้วพอดีนะครับจะไม่ติดนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับปกติเอ่อกระเข้ากระจกตัวกระจกนะครับตัวมือเปิดเนี่ยจะเป็นเอ่อสีโครเมียมนะครับตอนนี้บอยทำครอบดำให้นะครับเพื่อให้ตัดกับตัวรถสีสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีการสาดให้นะครับฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มหกสิบรอบคันเนาะ นะครับด้านในนะครับตัวนี้นะครับอ่าบอยได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้นะครับเป็นเบาะหนังดำเดินด้ายแดงครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นโมเดลของปี สองพันยี่สิบ นะครับอ่าจะมีหน้าจอของซิงค์นะครับใหม่ขึ้นมานะครับตัวนี้ก็มีบริการโทรออกฉุกเฉินให้หนึ่งหกหกเก้านะครับในกรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุนะครับผม อ่าอย่างอื่นก็จะเหมือนเหมือน XLT ตัวก่อนนะครับเดิมเนาะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายตัวของเอ่อกระบะท้ายนะครับตัวนี้ก็ทำการเอ่อหล่อขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าทำให้รถดูมีมิติใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้าสังเกตนะครับเห็นไหมจากไฟด้านไฟท้ายนะครับก็จะมีขนาดที่ยื่นออกมานะครับ ตัวไฟท้ายเองก็ทำการครอบไฟท้ายให้นะครับแล้วก็ตัวของกระบะด้านท้ายนะครับก็จะมีครอบมือเปิดนะครับแล้วก็เบ้ารองมือเปิดให้ด้วยนะครับกันชนนะครับเปลี่ยนกันชนใหม่ด้วยครับเป็นกันชนเหล็กนะครับตัวนี้เพื่อให้เข้ากับตัวของเอ่อ วายบอดี้ นะครับก็จะมีตัวหูลากสีแดงสองฝั่งนะครับ ตัวนี้บอกว่าเซ็นเซอร์นะครับจากโรงงานนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม สี่จุดนะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับอ่า ตัวนี้ต้องบอกกันว่าโปรโมชั่นตัวนี้นะครับบอยก็ทำการ เปลี่ยนแต่งให้ฟรีนะครับก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจเอ่อไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นในส่วนของดอกเบี้ยต่ำส่วนลดหรือว่าอยากแต่งแบบนี้นะครับลองโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับแล้วก็หรือว่า add ไลน์เข้ามาคุยก่อนได้นะครับ ตัวคลิปนะครับบอยมีค่อนข้างที่จะหลายคลิปถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบไหนนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์มาคุยกันครับว่าอยากแต่งแบบไหนนะครับสำหรับเอ่อยังไงวันนี้นะครับบอยฝากตัว XLT วายบอดี้ คันสีน้ำเงินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ